เอาละครับ part นี้ก็เป็น part ที่ 11 แล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะเริ่มเล่นในส่วนของ part นี้นะครับ ผมก็มีเรื่องที่จะ ขอชี้แจง นิดหน่อยนะครับ ก็คือ ที่ผมทำมาจนถึง part 11 เนี่ยนะครับ ก็มีทั้งคนที่ ชื่นชอบแล้วก็ให้กำลังใจผมนะครับ แล้วก็มี บางคน ที่ลดทอนกำลังใจผมด้วยนะครับ อันนี้ผมจะขอ ชี้แจงเกี่ยวกับ คอมเมนต์บางคอมเมนต์หน่อยนะครับ ว่ามีคนคอมเมนต์เข้ามาว่า cast เกมเนี่ยเราก็พูดภาษาไม่ค่อยรู้เรื่องฮะ อาจจะดูพูดไม่ค่อยเป็นภาษา อันนี้ผมก็ต้อง ยอมรับฮะ แล้วก็ขอชี้แจงนิดนึงว่า ผมก็เพิ่ง ลองหัด cast เกม นี้เป็นเกมแรกนะฮะ ที่หัด cast อย่างจริงจังนะฮะ ก็อาจจะ ทำได้ไม่ค่อยดีหรือว่าบางส่วนก็อาจจะแปลได้ไม่ค่อย ตรงเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ แล้วก็ ผมก็จะพยายามนำไปปรับปรุงทีหลังนะฮะ <coughs> แล้วก็มีคอมเมนต์ต่อว่า ควรที่จะเก็บ ไอ้ที่ผม cast เนี่ยควรเก็บไว้ดูคนเดียว แล้วก็ให้เลิกทำอันนี้ผมต้องชี้แจงก่อนนะฮะว่าผมทำไม่ได้ฮะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นงานอดิเรกของผมอะฮะ เพราะว่า เหมือน เพื่อนๆเนี่ยชอบไป เล่นกีฬาเตะฟุตบอล ตีแบดอะไรเงี้ยครับ แต่ว่างานอดิเรกของผมมันก็เหมือนว่า มานั่งเล่นเกมแล้วก็ cast ให้เพื่อนๆได้ดูกันอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ ผมก็จะพยายามตั้งใจแล้วก็ปรับปรุง ต่อไปให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็มีคอมเมนต์ว่าที่เวลาผมพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยฮะ อยากจะ เสพเนื้อเรื่องที่มันชัดเจนแล้วก็รู้เรื่องกว่านี้ฮะ ผมก็เกริ่นไปในตอน part แรกแล้วนะฮะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันเกี่ยวกับ กลุ่มวัยรุ่นที่เข้าไปเดินทางไปเที่ยวที่ หุบเขาแบ็กวิลพายนะฮะ แล้วก็ เพื่อ เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่เข้าไปเที่ยวที่หุบเขาแบ็กวิลพาย ก่อนหลังจากเหตุการณ์ที่ เบธและแฮนนาเนี่ยได้หายสาบสูญไปเป็นเวลา1 ปีนะฮะก็มีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเนี้ยเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวนะฮะแล้วมันก็เริ่มเกิดเหตุการณ์ประหลาดอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเนื้อเรื่องคร่าวๆนะฮะ แต่ถ้าต้องการที่จะเสพเนื้อเรื่องที่มันเหมือนว่าแปลเป๊ะๆหรือว่าอะไรจริงจังจริงจังมากกว่านี้ฮะก็ผมแนะนำให้ไปดูWalk to ของ ชาวต่างชาตินะฮะก็จะน่าจะได้เนื้อเรื่องที่มัน ชัดเจนกว่าที่ผมลอง cast เนี่ยครับแล้วก็ยังมี caster ไทยคนดังๆครับผมว่าคิดว่าน่าจะทำ ต่อๆออกมาแล้วก็น่าจะแปลได้ดีกว่าผมนะฮะ ก็ ขอพูดแต่เพียงเท่านี้แหละฮะก็ยังไงก็ น้องแซมก็ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะฮะที่ ให้เข้ามานะฮะ แล้วก็จะพยายาม ปรับปรุง ผลงานให้ดีที่สุดนะฮะ แล้วก็ส่วนที่ ลดทอนกำลังใจนะฮะผมก็ <laughs> ไม่ว่าอะไรครับก็ แต่ก็รู้สึกเหมือนแย่นิดๆเหมือนกันนะฮะ ก็ เอาเป็นว่าเท่านี้แล้วกันฮะก็ผมจะเริ่ม cast part ที่11ต่อเป็น part ของน้องแซมแล้วกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับขอบคุณครับ
Chris? Mike? Emily? This is really getting out of hand, okay? It was all very funny, haha. Look at Sam walking around in a towel, but now I just really want this to be over, all right? You had enough?
อันนี้นะฮะหลังจากที่แซมเดินออกจากห้องน้ำนะฮะก็เริ่มเรียกหาเพื่อนๆนะว่าเพื่อนๆเนี่ยไปอยู่ไหนกันมันสนุกเหรอที่ให้ฉัน ต้องใส่ผ้าขนหนูคลุมตัวเองแล้วมาเดินรอบๆ
Can I have my clothes back now, or am I supposed to hang out in a towel for the rest of the weekend?
ไปเนี่ย
Towel it is then.
ถ้าจำไม่ผิด ตอนแรกมันยังไม่มีลูกโป่งในบ้านนะแต่นี้ลูกโป่งเต็มเลย จะสังเกตเห็นว่า
You were trying to freak me out. Guess what? You succeeded.
ตรงลูกโป่งเนี่ยจะมีลูกศรชี้บอกทางด้วยนะฮะว่าไปทางไหน
The hell are you guys? Oh, this is weird. Hey! Guys, come on! Oh, I'm done with this! I really don't appreciate the silent treatment here.
Hello, Samantha. Looking for me? I don't think you'll have much luck by looking, Samantha. You're only going to see what I want you to see.
อันนี้อารมณ์เหมือนซอเลยนะฮะ
And I have quite a lot to show you.
What is going on?
Open your eyes.
Oh my God.
She's quite beautiful, isn't she?
What are you doing out there?
A beautiful bathing bird. Do you think she has any idea what lies ahead?
Why did you
Do you think these were the last happy moments of this creature's life?
showing this to me?
Why are you watching?
Josh!
How does it make you feel?
Oh my God, what did you do?
I'm going to give you 10 seconds. 9,
No, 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 no!
8, 7.
Please, no!
Sam. Sam!
โทรเอา ปลาแจกกังไส้
Shit, shit, shit!
ทำไงดีทำไงดีโดดข้ามไปหรือว่าซ่อนโดดข้ามไปดีกว่าฮะ
Damn, damn, damn!
วิ่งหนีหรือซ่อนวิ่งหนี
Are you kidding me? No handle?
ทุบประตูดู
What the hell?
รอดมาได้หวุดหวิดนะฮะนี้ <coughs> อันนี้เป็น มันวิ่งต่อมาจากห้องใต้ดินที่เราหนีลงมานะฮะไม่รู้ว่ามันจะเป็นทางไปไหนเหมือนกัน วิ่งหนีหรือว่าซ่อนตัวดีวิ่งหนีแล้วกัน อ้าว โดนลมควันไปแล้วฮะ
Now, that was exciting, wasn't it? Well done!
ฉากก็ตัดกลับ
The game seems to be going very well.
มาที่ ด็อกเตอร์ฮิลอีกแล้วนะฮะ
Yes. Oh, the good work we did exploring the source of your fear. And you've just gone and used it for ill. Mm-hmm. Your overwhelming fear of things that are dead. You have turned it against these people who you so desperately want to torment. Has it been worth it?
อันนี้ฉากตัดกลับมาที่เอมิลี่กับแม็กนะฮะหลังจากที่ไอ้ด็อกเตอร์ฮิลมันเจอกับไอ้หน้ากากนั่นนะฮะ ตอนนี้เราถูกฝูงกวางล้อมอยู่นะฮะเราจะตัดสินใจยังไงระหว่าง บอกให้เอมิลี่เนี่ยใจเย็นๆแล้วก็ อันที่สอง รู้สึกจะให้สู้หรือเปล่า ลองดูอันแรกก่อนละกันใจเย็นๆ
Stay calm. Relax. They're just deer. They just want to check us out is all.
No, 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 Matt. They're gonna hurt us.
ค่อยๆพยายามเดินแหวกไปน่าจะไปได้นะฮะ
Just walk slow. It's okay. Come on. It's okay.
มันมีให้เลือกเอาขวานสับมันด้วยนะฮะแต่ผมไม่ทำนะฮะ ก็หนีออกมาได้ปลอดภัยนะฮะไปต่อกันเลย ตอนนี้เราเปลี่ยนมาเล่นเป็นเอมิลี่แทนแล้วนะฮะ
If we do manage to get someone on the radio,
We will.
then we tell them we need help. But what do we do while we wait?
We go back to the lodge and get everyone else.
Oh God, not the lodge. We should stay here in case whoever it is needs to get back in touch with us.
Let's get that radio working first.
อันนี้เอมิลี่กับแมทก็จะไป ตามหา เอ้ยไม่ใช่ไปที่ศูนย์วิทยุนะฮะเรดิโอ
Oh, that's freaking bright!
No kidding.
I can't see. What is that?
It's just a security light. Motion sensor, probably.
Oh, why is it so windy all of a sudden?
We're almost inside.
หอนี่น่าจะเป็นหอไอหอวิทยุนะฮะเหมือนวิทยุขอความช่วยเหลือไงฮะ ต้องขึ้นไปชั้นบนสุดนะฮะ
You right?
Yeah. Sorry, Hannah. You're still missing.
After tonight, their disappearance is starting to make more sense.
ก็สำรวจ <coughs> ตู้ล็อกเกอร์ดูนะฮะก็พบว่ามีประกาศหายประกาศคนหายของ แฮนนาวอชิงตันนะฮะ อันนี้เครื่องปริ้นหรือเปล่า
So, no power.
ไม่ใช่ ลองสำรวจที่วิทยุดู
Come on. Great, no power. Gotta be a switch or something around here.
ใช้ไม่ได้นะฮะ เนื่องจากมันไม่มีไฟฟ้านะฮะ ไม่มีพลังงาน แล้วก็คงต้องออกไป ข้างนอกนะ ดูว่า จะพอมีอะไรที่จะสามารถน่าจะเอามาใช้ได้บ้างนะฮะ นี่ไงเจอแล้ว น่าจะเป็นเครื่อง ที่เปิดไฟหรือเปล่าอันนี้ อ๋อ เป็นปืนยิงพลุนะฮะ
Go.
ปืนส่งสัญญาณ เราจะเก็บไว้เองหรือว่าส่งให้แมท ส่งให้แมทไว้ใช้ด้วยนะฮะ
Let's go.
Get someone's attention. Hopefully someone who's not a psychopath.
Yeah.
หวังว่าบางคนที่จะสามารถช่วยเราได้นะ คงไม่ใช่ ไอ้โรคจิตนะมันจะเห็นเรานะ ที่เรายิง ปืนส่งสัญญาณไป ตรงนี้อะไร อ๋อ ตรงนี้ก็เป็นสวิตช์ไฟนะฮะ
Oh, fuck yeah, here we go!
Nice work.
Okay, 4-1 for Matt and Emily.
Fuck yeah มันใช้ได้แล้ว ลองไปสำรวจกันต่อ
Oh, God.
อ๋อเป็นเครื่องปริ้นจริงๆด้วย
Sorry you're still missing too, Beth.
เมื่อพลิกดูนะฮะก็เป็นประกาศคนหายเหมือนกันแต่อันนี้จะเป็นของเบธวอชิงตันนะฮะ ซึ่งเป็นพี่ของแฮนนานะฮะ พี่สาวของแฮนนา เราก็มาดูกันที่วิทยุต่อเลย
Hello? Anyone there? Hello? Please say something if you're out there, please. We need help. Over, over. Shit.
Hello?
Oh my God. Thank God, we need help, please.
Hello, is someone trying to contact us? This is the Park Ranger Service for Blackwood County. I'm not getting your signal very well. Please speak slowly and clearly. Over.
Please, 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 please help. Oh my God, we're stuck on Blackwood Mountain and there's a maniac.
If you can hear this, please repeat your message as I am unable to understand what you are saying.
We need help, please.
Hello? Can you please identify yourself? Over.
เหมือนว่ามันมีคนตอบรับนะฮะแต่สัญญาณมันอาจจะไม่ชัดเจนนะฮะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่จะให้ความช่วยเหลือเราเนี่ยมันเขาฟังเราไม่ค่อยรู้เรื่องฮะทีนี้มันก็มีตัวเลือกมาให้ว่าให้พูดว่าช่วยเราด้วยหรือว่า ให้พูดชื่อว่าฉันชื่อเอมิลี่ไป เอาเป็นว่าช่วย ช่วยพวกเราด้วยนี่มันอาจจะไม่เจาะจงเอาเป็นว่าพูดชื่อเราไปดีกว่า
Oh my God, okay. My name is Emily. Hello?
You're not coming through clearly. Please repeat. Over.
ไม่ได้ยินอยู่ดีนะฮะ แล้วก็มีตัวเลือกให้พูดขึ้นมาว่าพวกเรากำลังจะตายกับ พวกเราเนี่ยติดอยู่บนภูเขานะฮะบอกว่าพวกเราติดอยู่บนภูเขาพวกเราเนี่ยอยู่บนภูเขาดีกว่าติดอยู่บนภูเขา
We're on Blackwood Mountain by the ski lodge. There's a killer and he's after us and he's already killed one of my friends. Oh God, please help. You've got to help us.
Something tripped the motion sensor. Probably a fucking deer.
I read you, ma'am. Please do not leave your position. We will send out helicopters to get you as soon as the storm has subsided. Over.
ได้ยินนะฮะแล้วก็
What? When? How long?
Dawn, at the earliest. Not until dawn.
Jesus.
Oh my God, he's here! He's coming for me!
มีคนนะฮะทำลายไอ้ สลิงที่มันยึดหอเรดิโอไว้นะฮะทำให้มันล้มลง
Emily! Emily!
Fuck me!
Oh, shit! Oh, fuck. Oh, fuck. Damn it! Oh. Oh. Damn it.
แมทช่วยฉันด้วยแมทช่วยฉันด้วย
I'm coming! Em, this is pretty unsteady over here.
Matt!